สวัสดีค่ะทุกคนแอนนะคะ วันนี้แอนจะพาทุกคนมาดูรีวิวเครื่องตัดหญ้าแบบนั่งขับนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเป็นเครื่องยนต์นั่งขับที่บ้านเราไม่ได้ซื้อเครื่องมาเก็บไว้ใช้เองนะทุกคนแต่ว่าเราจะใช้บริการเจ้าหน้าที่มาให้แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนนะคะเขาก็จะมาตัดให้แบบนี้ทุกวันอังคารเลย ถ้าหน้าร้อนก็จะมาตัดสัปดาห์ละครั้งนะคะ ทุกวันอังคารก็จะเป็น 4 ครั้งต่อ 1 เดือน แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ก็จะมาตัดให้เดือนละ 2 ครั้งนะคะ ก็คือทุกวันอังคารนะคะ ก็จะเป็นเดือนละ 2 ครั้งนะคะทุกคนแต่ว่าราคาเนี่ยเท่ากันเลยก็คือ 100 เหรียญนะคะ 4 ครั้งต่อสัปดาห์ก็จะตกครั้งละ 25 เหรียญนะคะทุกคนถ้าเป็น 2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็จะตกครั้งละ 50 เหรียญนะคะ ตรงนี้เราก็จ่ายให้เป็นรายเดือนเลยนะคะ ราคาก็น่ารักตะมุตะมิเพราะว่าต้องใช้เครื่องแล้วก็ใช้คนงานใช้น้ำมันก็ใช้เวลาเนาะก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไปนะคะ เพื่อแลกกับความสะดวกสบายแล้วก็เวลาที่เราได้มานะคะ
ช่างก็ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแอนจะพาทุกคนมาดูว่า ผลงานเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ ก็จะเป็น ริ้วๆรอยตัดแบบนี้นะคะ ก็สะอาดเอี่ยมอ่อง นะคะ แล้วเขาก็จะ เล็มๆ ตรงขอบต้นไม้แบบนี้ให้ด้วยนะคะทุกคน เห็นไหมก็จะเป็นแบบ เนี่ยค่ะ ติด เขาจะทำร่องแบบนี้ให้เราด้วย กรีดร่องนะคะ เป็นรอย ขอบ หญ้า นี่ ก็ถือว่า เอี่ยมเลยนะคะทุกคน แบบนี้ <laughs> ต้นอันนี้คือต้นมะนาวที่คริสปลูกไว้ 4 ปีแล้วแต่ว่า <laughs> ไม่ไปไหนมาไหนเลยทุกคน ประมาณนี้นะคะเขากรีดร่อง ต่างจากต้นมะละกอนะ นี่คือน้อง2 ปีกว่าๆทุกคน แต่ว่า ลูกน่าจะแบบ <laughs> หนักหน่วงเนาะยังไม่ได้ค้ำไว้เลย เดี๋ยวให้คริสแบบจัดการ <laughs> ทำไม่ได้หรอก จริงๆก็ทำได้แหละ แต่ว่าให้ผู้ชายเขาทำดีกว่า เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าบ้านกันนะคะ เมื่อกี้เป็นหลังบ้านนี่แอบพามาดูหน้าบ้านนะคะทุกคน หนาว นี่เขาก็จะกรีดรอยแบบ นี้ เห็นไหม ต้นกะเพราก็ตุยเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน <laughs> คือแบบหนาวเนาะ ต้นกะเพรามันชอบความร้อนไง แล้วทีนี้พอหนาวปุ๊บมันก็ ตุยเลยค่ะ แต่ว่าต้นโหระพาก็คือยังดีอยู่ เนาะเอลลี่ ใช่ไหมเอลลี่ ต้นพริกคริส ออกดอกแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ที่นี่เขาก็จะแบบ มี สวนหญ้าหน้าบ้านหลังบ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่เนาะ แต่ว่าไอเห็นอะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้เลยทุกคน ค่ะ สวนหญ้าเนาะก็ช่วยให้เราแบบเวลาเรามองมันมองสีเขียวอะเราก็จะรู้สึกสบายตานะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเราจ้องหน้าจออะค่ะ เอลลี่ เอลลี่ come back ลูก เอลลี่ไปที่ไหนลูก เอลี่ come back นะไปเล่นสวนหญ้าหลัง <laughs> ไปเล่นสวนหย่อนหญ้า <laughs> ไปเล่น เอลี่ไปเล่นสวนหญ้าหลังบ้านเขาแล้ว เออ <laughs> พูดไม่ถูกสักที ก็คือเวลาเรามองสีเขียวนะทุกคนมันก็จะทำให้เราแบบสบายตาเนาะเวลาเราจ้องหน้าจอมาเหนื่อยๆพอเราจ้องหน้าจอมาเหนื่อยๆค่ะล้าตามันก็จะล้าแต่ถ้าเรามองเห็นสีเขียวอะไรแบบนี้เนาะป่าสีเขียวอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยให้เรารู้สึกแบบ relax สบายตามากขึ้น เอลี่ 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 เออ มาลูกมากลับบ้านค่ะ กลับบ้านนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายอ่ะเอลี่ไปกลับบ้านลูกกลับบ้าน เอ้โอเค